เอ้ย ไอ้ยะ
เมื่อกี้เต้ยมันทำอะไรมันรีวิวรถไถไปเลย
เพราะว่ายาง
ฮะ
ยางบวชอยู่ยังไม่ซื้อ
ไปไหน
เออสาวป๊อปน่ารักเนาะ
ไหน
โอ้รักด้วยนะ
โอ้ <laughs> แต่สาว รักนายจุ๊บจุ๊บเฮ้ยอะไรเนี่ยเมียมารับแล้วเหรอฮะโอ้
คนมีเมียแล้วก็อย่างนี้แหละ
พลาดแล้วนี่พลาดแล้วนี่
คนมีเมียแล้วก็อย่างนี้แหละ
แล้วเสียโตอ่ะ
สวัสดีครับอันนี้ช่องอะไรครับ
ยังเหรอ ฮะ
ต่อก็เมียยืนอยู่นั่นก็บอกไปว่า
เดี๋ยวพาไปหาสาว มานี่มานี่
ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
ไปได้ เอ้าไหนเองบอกว่าอยากเจอ
อื่นไม่สนผมนะ
เอ้าทำไม
เฮ้ยต่อมาแล้ว วัยรุ่น
อันนี้ใครนะวัยรุ่นนี่
เอ๊ะ
คนกำลังขับรถมา
น้องใหม่น้องใหม่
มันเหลือเยอะไหมนี่แซม
มีส้มตำขายไหมนี่
เสียติงไปแล้วเว้ย
ไปไหน
ไปไหน
เดี๋ยวไปเลิกงานแล้วไปไหน
โอ้ไปอักซักอีกแล้ว เอ็งมาจากไหน
มาจากสายหนึ่ง
ฮะ ฮะ
มาจากสายหนึ่ง
มาจากสายหนึ่ง
จะทำโรงจอดรถ
โอ้ทางลงจอดรถ
ชื่อแบม
อะไร
ชื่อแบม
เฮียเนี่ยแกจะต่อ
อะไร
เดี๋ยวค่อยพูดหลังไมค์
อะไร เออมานี่ก่อน มาคุยกับเสี่ยต่อก่อนดิ
นี่นะปลาใหญ่ วันนี้อันนี้ใหญ่นี่ใหญ่แท้เลย
อะไร ฮะ เออถ่ายตรงไหนมา เออเซ็กมาถ่ายมา ถ่ายกับน้องแบบบุ๋มแบมมา ถ่ายตรงไหนถ่ายตรงไหน โอ้สวัสดีครับ ไหนถ่ายตรงไหนถ่ายตรงไหนถ่ายตรงถนนเลยเหรอ
ใช่
ฮะ
เอาสวยๆเด้อพี่พวกหนูอุตส่าห์อยู่
เออได้ เนี่ยอุตส่าห์อยู่เอ็นเสียต่อนะถ่ายรูปกับเสียต่อรูปหนึ่งได้ไหม ฮะขอกับรูปขายรูปกับเสียต่อได้ไหม
ตัวเกือบเท่ากันเลย
เออเป็นไรโต มาถ่ายรูปหน่อย
เล่นตัวอยู่
เออถ่ายรูปกับเสียต่อหน่อย
พี่แสงมันมาจากทางนี้
เออนั่นแหละ นี่นะเอ้ยไหนถ่ายรูปกับเสียต่อหน่อยวิคนดังบ้านกรวดนั่นนี่มานี่ เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้นะ
ไม่เอาจะถ่ายไหม
เออดูอ่ะเอาโอ้ยต่อเออถ่ายรูปหน่อยเออเองนี่เอ้ ต่อควงสองครับจี เฮ้ยไม่ก็ได้เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเองก็แอฟหน่อยวะหนึ่งสอง เอาเองจะเขินหน่อยเองเขินเสียต่อทำไม
แน่
ฮะ ฮะ เองเขินเสียต่อทำไมฮะ
จะถ่ายไหมนี่จะถ่ายหรือไม่ถ่า
เดี๋ยวถ่ายรูปให้เดี๋ยวถ่ายรูปให้ อี
พอแล้วเนาะ
ได้อะ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เอา ฮะ
แน่อะไรยังไง
เอ้ย เอ้ยอ่ะ อี ฮะ เป็นไงเสียต่อ ไม่เขินเหรอ ไม่เขินแล้วเหรอ
ชิวๆเขาเป็นพี่น้องกัน
ไหนใครเป็นลูกพี่น้องใครเป็นพี่น้องใคร เป็นพี่น้องกัน
ก็ญาติกันหมด
อ๋อญาติกันหมด
รุ่นพี่โรงเรียนหนูเดี๋ยวหนูถ่ายรูปเดียวให้หนูหน่อย
ถ่ายรูปเดียว จะถ่ายนี่นะ หนึ่งสอง ฮะ อะไร อะไรทางนู้นเป็นอะไรทางนู้นอ่ะ ฮะ
ทางโน้นอื่นเอ็กเราดิ
สาวอยู่นั่นแหละโอ้ตายแล้ว
อี อุตส่าห์มา เองหนีไปด้านเลย ไหนรถไถอ่ะ ไหนอะถ่ายรูปให้มา
มาถ่ายรูปมาจะถ่ายเองไหมนี่
เอ อ เนี่ยถ่ายตรงบ้านไซสองเหนือเนี่ยเห็นนะเดี๋ยวให้รถไปก่อนเอ็กหน่อยเอ็กหน่อย
มันเหมือน บ้านอื่นแล้วนะ
เห็นไหมมาถิ่นเสียโตอ่ะ
ช่องว่าง Channel ครับ
ฮะช่องว่างใช่ไหมเหรอ
เดี๋ยวพี่ตั้มอย่าพูดไปพี่ตั้มอย่าพูดไปก่อนนี่ก่อน
เฮ้ยเอาหนูเข้าด้วย เจอสาวไม่ได้เลยครับคนนี้ครับ
ไอ้ยะ
แกเมานี่
เร็ว
อยู่ทางนี้
ไหนควงเสียต่อหน่อยดิมานี่มานี่ เองนี่
นี่ครับ FC บ้านสายโทรสองครับดูป้ายด้วยนะครับดูป้าย
เฮ้ยแม่งสุดว่ะ
ผู้ไรเกรงใจป้ายสายโทรสองด้วยนะครับ
ดีครับโอ้โหแม่งเจ๋งว่ะเฮ้ยเสียต่อ
พอแล้ว
เฮ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะโอ้โหเสียต่อแม่งสุดว่ะอะไรไอ้เต้ย
อะไรนะ
ฮะ
มา
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ยไปจูงไอ้แซกมาถ่ายรูปเลยไป
เฮ้ยอย่าลืมเข้าไปติดตามช่องว่าง Channel ด้วย
พี่ถ่ายให้หนูพวกหนูติดตามเด็ก
ไม่ยอมติดตามช่องพี่เลยโอ้โห
ติดตามอะไร ฮะ
หนูจะไปรู้นี่
ฮะ เออมันเป็นการแสดงเฉยๆอ๋อถ่ายตรงป้ายสีเหลืองเหรอ
ถ่ายตรงป้ายสีเหลืองนี่สวย สวยแสง
นี่ขอสาวนี่ถ่ายรูปด้วย
มันมาจากทางนี้
เฮ้ยไหนเสียต่อเรียกสาวมาถ่ายรูปด้วยดิ
ไม่ใช่หมายสิ
เดี๋ยว น้องขอถ่ายรูปก่อน
ไผ่ไปเลย
ไอ้ยา เสียต่อ
ของมันหนัก
ไอ้นี่รายการวะ
ของมันหนัก
รายการอะไรวะเองอะ เอาเร็ว
อะไรเถอะ
มีใครต้องอิจฉาวัยรุ่นแน่เลยคลิปเนี้ย เอาจริงๆไปถ่ายรูปด้วยเร็วมาตรงนี้ตรงนี้
FC ขอถ่ายรูป
เออ นี่มาถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
หนูจะถ่ายก่อนหน้านี้
เออถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
ไปถ่ายก่อนดีกว่า ถ่ายอะไรแกจะถ่ายให้มึงอ่ะโอ้โหมึงนั่น
เฮ้ยสามคนเลยเสียโต
จะต่อด้วย
เออจะถ่ายรูปให้นะนี่เนี่ยเห็นไหม เออดิ
ขนมเลย
เอ
มีเมียแล้วก็อย่ามา
อ อ้าว
นั่นแหละเนาะอื่นบอกว่าขนาดนี้เด้อ
เอาเสียโตไปไหนเออเองจะเดินไปกับแก๊งเราทำไม เองนี่มานี่ เอ็งมานี่เอ็งมานี่ เออไปถ่ายรูปกับสาวน่ะ
ให้ถ่ายกับปิ๊กสองคนก่อน
เออเดี๋ยวถ่ายสองคนก่อน
ถ่ายกันสองคนก่อน
อากี่รูปอากี่รูป
มันจะถ่ายเดียวด้วย
โอเคโอเค เอ้ย เอายังเอ็งอย่าเขินว่ะ
พี่แซมอ่ะชอบยิ้มอย่ายิ้ม
เอาทำไมอ่ะยิ้มแล้วเธออะไร เอาเอ็งไม่ไรเนี่ย
พี่ก็นับให้หนูหน่อยวะ
อะ
เสร็จแล้วนี่พี่แซม
ดูน่ะ
อะไรนะ
นับให้หนูหน่อย
เอาเสียต่อน้ำให้หน่อยดิเดี๋ยวพี่กดให้
หนึ่ง
พี่ทำอะไรอ่ะ
เอาเสียต่อนับ
หนึ่งสอง สาม
เอ๋
หนึ่งสอง
เอา
แน่
เออ
เอาถ่ายจริงๆนะนี่
เออ
แน่
หนึ่งสอง
เอาหนึ่งสอง
เอ๋
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง เอา
หนึ่งสองสวิ
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
แน่
ฮะ
เฮ้ยพอแล้ว
อะไร
ให้หนูถ่ายคนเดียวก่อน
เอาให้หนูถ่ายคนเดียว เฮ้ยอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับเสียโตนะอีก
รู้นะ
พวกเองอ่ะเออเนี่ยกูสาถ่ายรูปให้แล้ว
แบมเนาะ แบมใช่ไหม
ทั้งสองเลย
อุ้มด้วยแหละ
อ๋อ
เออ นี
หนู่ถ่ายแล้วเดทตรงนี้นะรูป
เอา
ไม่ถ่ายอีกมัน
พี่น่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง พี่แซมนับให้หนูด้วย
ได้แค่รูปเดียวเอง
เออหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ทำไมต้องมีถุงขายลูกชิ้นวะ
<laughs>
ฮะ
เอามาถือก่อนวะเออ
เออ
ไอ้ครีมมันอยู่ไหนก็ผู้บ่าวขายลูกชิ้นหล่อเนาะ
เร็ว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 
พี่มีครีมมันอยู่ไหนครีมไหน
อยากจะรอ
อายังอายัง
อยู่บ้าน
หนึ่งสอง
ยี ดูทำหน้า
เอ้ย
ทำหน้า
เฮ้ยเขา
เนี่ย
จ้าไม่เอาอย่าแซวหนู
อะไร
เอ็งอย่าเขินเสียต่อว่ะ
แล้วยังไม่น่าเซลเลย
เอ็งอย่าเขินเสียต่อว่ะเอา หนึ่งสอง
เอ็ กบ้างมา
เอ๋
กดอกอ่ะกดอก
ไม่อะลงอย่างนี้นะ
เออนั่นแหละ
เอ้ย
เออ
พอแล้วพอแล้ว
พอ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวไปถ่ายรูปทั้งสามคนเลยไป
มา
เฮ้ยถ่ายรูปคู่ก่อนทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่ทีละคนทีละคน เอ้ยแม่งสุดว่ะไอ้แม่งโคตรหล่อ
เอาอีกลูกเอาอีกลูก
ไอ้ตอนแม่งโคตรหล่อเลย
เอาอีกลูกดิเอาอีกลูก
อะ ไอ้รูปหนึ่งสองนี่หวาแม่งสุดว่ะ
ให้กอดกันเลย
เดี๋ยวกอดด้วย
เอ้ยไอ้ต่อ
ไม่ได้
ไหนไหนอีกคนนึงไป
มา
นี่อีกลูกคุ้มนี่อีกรูปคนนึงไป
กันเลยกอดกันเลย
เอารูปจากไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่ส่งให้ไม่ยากไม่ยาก
กอดกันเลย
ถ่ายรูปเปล่า
โอ้ยอย่างนี้ต้องมาทุกวันแล้วจะได้รูป
เอาหนึ่งสอง
เยอะ
นี่ ได้รูปคู่เอาเว้ยแม่งสุดว่ะเออ
กอดอะไรนิดนึง
เออเกาะไหล่นิดนึงเออนี่ครับโอ้โห
เอ็งดูเขาคุยกับแกก็นั่งยิ้มใส่เขาอ่ะพอแล้ว
เฮ้ยสามคนสามคนเลยสามคนสามคนเสียต่อควงสองเสียต่อควงสอง
ไม่
เฮ้ยไม่อะไร
ไม่อะไร
ให้หนูนั่งไป
ไม่ได้ต้องเสียต่อต้องควงสอง
ยิ้มหนูสวยสุดพี่ท่านรวยสวยสุด
เออยิ้มยิ้มใส่เสียต่อหน่อย
กอดกันเลย
เร็ว เอา
เอากอดคนละข้างเอา
เองเป็นไร เออกอดไหล่กอดไหล่คนละข้างคนละข้างคนละข้างเร็วเออเอ็งจะอะไรเออหนึ่งสองเอ้ย เขิน เอา
พอแกล้งแตก
เออเป็นไงวะความรู้สึกเป็นไงวะวัยรุ่น
ความรู้สึก
ฮะ
เสียไม่เขาเป็นพี่น้องกันไม่มีความ
ก็ วันนี้ผมเหนื่อยนิดหน่อย
อืม เออ ไม่ก็เป็นพี่น้องกันแล้วเอ็งจะเขินทำไม
เออ
ก็พี่อ่ะชอบเซลอ่ะ
เอาเซลแล้วเป็นไร
มันเขิน
หึ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ <laughs> ข้อจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เย ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ
กด Subscribe ให้ช่องแซมวิ่งด้วยนะครับ
ไอ้ยะ ไอ้ ไอ้ยะ
บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ
นี่เอ้ย ไหนขอคำคมให้สองสาวหน่อยเดี๋ยว
ฮะ
ขอคำคมให้สองสาวหน่อย
นี่ให้อิงคนเดียว
เฮ้ยสองสาวเลย ไหนขอคำคมหน่อย
ไม่ลูกเขาบอกว่าโรคประจำตัวไม่ปวดหัวก็เป็นไข้โรคประจำใจไม่ห่วงใยก็คิดถึง
เออเร็ว เออ เอ๋คิดถึงคนไหน
นะ
คนไหน
เอ๊ะพี่น้องกันพี่น้องกัน
อ๋อเลย เอาก็คิดถึงสองคนไม่ได้นี่
อ่ะพี่ไม่ถ่ายรูปนี้
ก็คิดถึงทั้งสอง
ได้ถ่ายรูปกับเต้ย
เออไม่หายกับพี่เต้ยหรอ
เอ๊ะถ่ายรูปหน่อย
ไหนเมียพี่ล่ะไหน
ไม่ได้เจอกันไม่ถ่าย
โอ้ย
พี่อยู่บ้าน
อื่นๆไม่จัดการหรอกมั้ง เมียมันโหดจะตายอีหาน แย่เราอะ
มา
พี่ไปไหนคุณ
เอ๋
นี่
ไอ้เต้ย เอ๋เอ๋ เอ๋เฮ้ยแม่งเต้ยแม่งหล่อว่ะเอา อันนี้ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
พี่แซมไม่นับอ่ะเราจะต้องถาม
เฮ้ยแค่นี้ก็หล่อแล้วเสียเต้ย สองคนเลย
พี่ส่งรูปตอนไหนอ่ะ
ฮะ
ส่งรูปตอนไหนอ่ะ
อะไรนะ
ส่งรูปตอนไหน
ส่งรูปเออเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
โอเคค่ะ อะไร
นี่
แซมดันดินให้หน่อยไป
ไม่ดันพี่ดันไม่เป็นไม่ใช่เสียเต้ยสายดัน
เย้
ไอ้เต้ยฆ่าคนได้เอง
โหดร้ายเนี่ยโตเนี่ย
โหดร้ายนะ ขาจนท้องป่องหมดแล้ว
พี่หนูก่อนเริ่มไปบาย
ครับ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 สวัสดีครับ
ไม่ได้ยินแล้ว
เดี๋ยววันหลังหนูมาใหม่
เอ้ยอย่า ได้มา
แถวนี้นี่
ฮะ
ทำแถวๆนี้นี่
นี่แหละพี่ทำอยู่แถวๆนี้แหละบริเวณนี้แหละ
เดี๋ยว
ขี่รถหาให้เจอ
ก็หมดงานแล้วเดี๋ยวก็จอดแล้วเนาะ ลมใหญ่
ไหนบอกคิดถึงวัยรุ่นหน่อยดิ
บอกยังไงอ่ะ
เขียว
บอกคิดถึงนะ
เออหรือเนี่ยมันอยู่นั่นน่ะ
นั่นแล้วจะให้พูดยังไงอ่ะ
นั่นนะ คิดถึงนะ
คิดถึงนะ
ไอ้ยะ ไอ้วัยรุ่นคิดถึงว่ะ เป็นไงบ๊ายบายเลยส่งจุ๊บหน่อยดิทีหนึ่งไป เอ๋ เฮ้ยไปโชคดี บอกลากันก่อนบอกลากันก่อน
นี่ถ้าตายจะยกมือไหว้แล้วนะ
บายบาย
ครับ
อู้ บายบายครับ
ไปไหน